Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน มีบริการเติมเกม Ace Racer ราคาถูก ใช้เพียงแค่ ไอ ดี และชื่อตัวละครในเกมในการเติม รวดเร็ว ปลอดภัย มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถผ่อนชำระได้สูงสุดนานถึง สิบ เดือน และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กันในเกม Ace Racer เหมือนเดิมนะจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ spoil รถของซีซั่นที่สองไปนะทุกคนก็มีน้องคนนึงมาคอมเมนต์บอกนะว่าจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นอีกให้พี่ลองเข้าไปดูในกรอบแชทดูนะครับผมก็จะได้เห็นนะว่ามันมีรถคันไหนบ้างซึ่งพอผมเข้ามาดูนะครับผมก็จริงตามที่น้องบอกนะมันไม่ได้มีแค่สองคันที่ผมได้พูดถึงไปในคลิปที่แล้วนะทุกคนแต่ว่ามันยังมีเพิ่มมาอีกสามคันเลยซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเพิ่มเติมอีกนะว่าทั้งห้าคันนี้เนี่ยมันมีรถคันไหนบ้างรวมถึงแฟชั่นใหม่ทั้งสองชุดด้วยที่กำลังจะมานะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็พาทุกคนไปดู Shining เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อีกคันหนึ่งที่เป็นรถของบัตรพาสซีซั่นสองนะครับก็มีชื่อว่า Land Rover Defender นะครับผมใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูใหม่นะทั้งสองคันจะทวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้มาดูคันที่สามกันบ้างนะที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับซึ่งคันนี้ก็จะชื่อว่า Titan นะทุกคนกรอบรูปก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยส่วนคันที่สี่ก็จะชื่อว่า Manta นะครับทุกคนคันที่ห้านะครับผมก็จะเป็นอ่า Pagani Huayra ใช่ไหมผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนแล้วก็แฟชั่นก็จะมีแฟชั่น Knife นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือ Dark Party นะโอเคทีนี้เรามาดูรถทั้งห้าคันกันนะครับทุกคนว่าหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ skill ulti เนี่ยจะมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวขอทวนให้ดูอีกทีนึงนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ Shining เนี่ยก็จะเป็นรถสาย speed ที่เหมาะกับด่านภูเขานะครับทุกคนสำหรับ skill ultimate นะก็จะเป็นการชนแล้ว warp ไปข้างหน้านะครับซึ่งหลังจากที่ชนไปแล้วปุ๊บก็จะ warp ไปแบบนี้เลยซึ่งสามารถ warp ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ skin ของรถคันนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหก skin ด้วยกันนะทุกคนอันนี้จะเป็น skin แรกนะอ่าอันนี้ก็จะเป็น skin ที่สองนะครับสีฟ้า skin ที่สามสีแดงนะครับทุกคนแล้วก็ skin ที่สี่จะเป็น skin ลายอนิเมะนะ skin ที่ห้าจะออกแนวอวกาศนิดนึงนะครับผมเป็นเทคโนโลยีเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับชื่อ skin ว่า เอแปดหก นะเออไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนจาก ae แปดหก หรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นคันนี้เลยคล้ายๆกับ ae แปดหก เลยนะสีขาวนะครับแต่ว่าพอดูจากด้านหลังอะไรแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ามันคือ Lambo นะครับผมซึ่งจากที่ผมไปดูมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาเอา Lambo กับ ae แปดหก มาดีไซน์รวมกันนะก็เลยออกมาเป็นคันนี้อาจจะเพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับและรถคันนี้นะครับผมตาม tier ของเซิร์ฟจีนนะก็จะอยู่ที่ tier หนึ่งของสาย speed เลยนะครับผมก็จะอยู่สูงกว่า Excalibur แล้วก็ Bugatti นะครับต่อมาคันที่สองนะครับก็คือ Defender เนาะคันนี้ก็จะเป็นรถพาร์ทซีซั่นที่สองนะครับผมซึ่งจะเป็นสายโจมตีที่เหมาะกับด่านภูเขานะสำหรับ skill ultimate นะครับผมก็จะเป็นการ ขยายรถของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้คันใหญ่มากขึ้นนะครับทุกคนแบบนี้เลยก็ทำให้มุมมองในการขับแล้วก็การควบคุมเนี่ยมันยากมากขึ้นเนาะ skin เนี่ยยังมีไม่มากนะครับทุกคนก็มีแค่สอง skin เท่านั้นนะอันนี้เป็น skin แรกนะครับทุกคนแล้วก็ skin ที่สองเป็นสีม่วงนะครับเป็นลายอนิเมะเหมือนกันนะแต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะมีเพิ่มเติมที่แบบซื้อได้พิเศษในร้านค้าอะไรแบบนี้หรือเปล่านะแต่ว่าหลักๆแล้วก็จะมีอยู่แค่สอง skin เท่านั้นนะครับผมส่วน tier ของรถคันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ tier สองนะในการจัด tier ของเซิร์ฟจีนนะครับผมซึ่งก็จะอยู่ tier ที่สูงกว่า Mustang อีกนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูรถคันใหม่กันบ้างที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปที่แล้วเนาะก็มาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะครับก็คือ Titan เนาะซึ่งดูจากกรอบรูปแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นคันนี้นะครับทุกคนเนี่ยเออมันคล้ายๆกับในกรอบรูปเลยนะเป็นรถทหารนะครับผมและก็จะเหมาะกับสนามวิ่งที่เป็นสนามแข่งนะครับสำหรับ skill ulti ของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นการพุ่งขึ้นไปคล้ายๆกับปอร์เช่เลยนะครับและก็กระแทกลงพื้นนะครับทุกคนซึ่งในตอนที่กระแทกเนี่ยถ้ามีรถฝ่ายตรงข้ามอยู่บริเวณนั้นรถฝ่ายตรงข้ามจะหมุนหรือว่าเสียการควบคุมไปนะครับคล้ายๆกับตอนที่ถูกมัดแตงชนเลยนะเออแต่ว่าอันนี้พุ่งมาจากไหนไม่รู้กระโดดมาจากไหนไม่รู้นะครับผมแล้วก็กระแทกลงพื้นแถมกระจายเป็นวงกว้างด้วยนะครับซึ่งเกรียนมากๆเลยนะแถมกระโดดได้ไกลอีกต่างหากนะครับคล้ายๆกับ Porsche เวอร์ชันสายโจมตีอ่ะนะครับทุกคนซึ่ง tier ของรถคันนี้บอกเลยว่าสูงมากๆนะครับก็จะอยู่ที่ tier หนึ่งนะครับผมสูงกว่ารถ Defender ที่เป็นรถพาร์ทซีซั่นที่สองอีกนะครับนั่นหมายความว่าคันนี้เข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นรถสายโจมตีที่ดีที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเข้ามาเนาะในซีซั่นที่สองนะครับมาดูที่ skin กันบ้างนะครับก็จะมีอยู่สี่ skin ด้วยกันซึ่งมี skin สีชมพูด้วยนะอ่าสีชมพูหวานแหววเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีลายทหารนะครับผมอันนี้ก็เป็นอัปเกรดแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างของรถขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะแล้วก็มี skin สีทองด้วยนะโอ้โหไม่รู้จะเรียกลายไทยหรือเรียกอะไรดีนะครับทุกคนแต่แบบมันเท่มากเลยนะลายนี้ถ้าคันนี้เข้ามาเนี่ยผมอาจจะเติมเล่นนะผมแบบเออค่อนข้างชอบรูปร่างมันนะทุกคนเลยก็ชอบ skin มันด้วยผมว่ามันเกรียนดีอ่ะเลยก็น่าจะเป็นสายโจมตีที่แบบวิ่งเร็วมากๆเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าได้ skill ของสาย sup รัวๆเนาะกด ulti รัวๆนี่น่าจะกระโดดเป็นกบเลยนะครับทุกคนต่อมาคันที่สี่นะครับผมก็จะเป็น Manta นะซึ่งคันนี้ก็จะเป็นรถสายโจมตีอีกแล้วนะครับเป็นสายโจมตีที่เหมาะในสนามแข่งแบบภูเขานะครับสำหรับ skill ultimate เนี่ยตอนที่กดใช้ ulti ไปแล้วรถจะเข้าสู่สถานะล่องหนนะครับทุกคนและก็พอ ulti หมดนะมันก็จะพุ่งไปด้านหน้านะครับแล้วก็จะทำให้รถฝ่ายศัตรูเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมัน warp ถอยหลังกลับมาด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะนี่นะครับเข้าสู่ล่องหนปุ๊บนะครับผมพอเรากด ulti อีกทีนึงนะครับผมมันก็จะพุ่งมาด้านหน้า warp ไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับแล้วตอนที่เรา warp ผ่านรถฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้ทุกคนสังเกตดูรถฝ่ายตรงข้ามอีกทีนึงนะคือรถฝ่ายตรงข้ามจากที่วิ่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมจะถูกบังคับถอยหลังมาอีกนิดนึงนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวดูอีกครั้งนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมพออยู่ใกล้ๆป้ายตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถูก warp ถอยหลังกลับมาเห็นไหมเออคือแบบเป็นรถที่แบบเกรียนมากเลยนะคันนี้แต่ว่าในการจัด tier นะครับผมคันนี้จะอยู่ที่ tier สองจุดห้า เท่านั้นเทียบเท่ากับรถมัสแตงนะครับผมสำหรับ skin ของคันนี้ก็จะมีอยู่สาม skin นะครับทุกคน skin แรกก็จะเป็นสีฟ้าทองอันนี้นะครับโอ้โห คือสีสวยมากเลยแต่ว่ารูปทรงของรถไม่ค่อยเท่อะผมว่าอันนี้นะส่วนอันนี้จะเป็น skin ที่สองนะครับเป็น skin อนิเมะนะครับเนี่ยมีอนิเมะติดไว้ด้วยนะแล้วก็สุดท้ายเป็น skin สีทองนะครับทุกคนก็จะเป็นสีม่วงแดงนะและรถคันสุดท้ายนะครับผมก็คือ Pagani Huayra เนาะซึ่งก็คือคันนี้นะครับผมก็จะเป็นรถสาย speed ที่เอาไว้วิ่งในสนามแบบสนามแข่งนะครับ skill ultimate ของคันนี้นะครับก็จะเป็นการกด ulti เพื่อเร่งความเร็วนะสามารถกดได้ประมาณสองครั้งนะครับก็จะสามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้เนาะคล้ายๆกับแมคลาเรนเลยนะทุกคนแต่ว่า skill ของคันนี้เหมือนจะแรงกว่าแมคลาเรนนะแต่ในการจัด tier ของเซิร์ฟจีนนะครับผมคันนี้กับอยู่ tier ที่สี่เหมือนกันกับแมคลาเรนเลยนะฮะแต่ว่าก็รอดูอีกทีละกันเผื่อว่าเขาจะมีการ buff การ nerf อะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับ skin ของคันนี้จะมีอยู่แค่สามอันเท่านั้นนะไม่มี skin ทองนะครับ skin แรกก็จะเป็นสีแดงขาวแบบนี้เลยนะครับผมก็คล้ายๆกับรถแข่งเลยเนาะก็สวยดีนะครับอันที่สองก็จะมีลายสีดำขาวเหลืองนะครับทุกคนและสุดท้าย skin สีม่วงนะอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะเป็น skin สีเหลืองเทานะครับคือมันออกดำแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ดำเข้มเนาะมันออกแบบเทาๆดำๆนิดนึงนะฮะทุกคนทีนี้ก่อนจะปิดคลิปกันเนี่ยเรามาดูแฟชั่นอีกสองชุดกันดีกว่านะครับผมที่เขาได้เอากรอบรูปเข้ามาไว้ล่วงหน้าเนาะสำหรับชุดแรกนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะทุกคนไอ้ Dark Party อะไรนั่นน่ะส่วนของเพศชายก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับทุกคน ส่วนแฟชั่นอีกเซตหนึ่งนะครับผมที่เป็นสีเหลืองๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นเซตนี้นะซึ่งก็อยู่ในภาพโปรโมทของซีซั่นที่สองนั่นแหละนะซึ่งไอชุดแฟชั่นทั้งสองชุดเนี่ยผมไม่ชัวร์เนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีรูปลักษณ์อะไรให้ดูชัดเจนนะครับผมก็ได้แต่คาดเดาเนาะอาจจะไม่ใช่สองชุดนี้ก็ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าตามที่ผมคิดนะก็อาจจะเป็นสองชุดนี้นะครับส่วนของเพศชายก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมซึ่งชุดนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะเพราะว่าตอนเปิดตัวมันเท่มากๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าเขาจะเอาเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับผมหรือว่าจะเอาชุดไหนเข้ามานะโอเคครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะก็พาทุกคนมาดูรถแล้วก็แฟชั่นที่มีโอกาสที่จะเข้ามาในซีซั่นที่สองนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ